เนี่ย
เป็นยังไงฝูงฝน
เจอละ
เจอมุกที่ขำมากด้วย มุกหนึ่ง
มุกอะไร
น้องเขาเล่นมุกลุง
จะไปช่วย มุกอะไรล่ะลุงก็ถามตั้งนาน
เขาบอกว่า เขาอ่ะเป็นลูกครึ่ง
เอาจารย์ทุกคนสิ
เอาเลยลุง
เอาเลี้ยวจอดตรงนี้ก่อนแล้วกัน
โอ้จอด แตกแน่นอนรถคันนี้
จ่าลุงตำรวจขับรถ กุ้งอบเนยโรยเกลือ
อบหน่อย พูดเร็ว
กุ้งอบเนยเลยกลัว
โค้ดความไวเหรอ
ทำไมมันต้องออก
มันดูตรงไหนอ่ะโค้ดความไวอ่ะ
กุ้งอบเนยเลยกลัว
ๆกลัวทำไมใครเขากลัว
ลุงไม่ได้แกล้งนะเว้ยทำไมมันต้องออกงั้นอ่ะ
ยานัดบอกมีแก้ฝีแก้หิดอันนี้ ง่าย
แก้ฟิตแก้
ไม่มีรถมา
สี่ไหม มันเชิญได้เองเลยอ่ะ
ลุงตามมาแล้วลงอะไรเนี่ยยานนายาเมืองหลวง
โอ้ยมีคนลงเต็มเลย
เดี๋ยวลุงจะขับรถไป
ซ้ายมือ
ไหนวะ ไม่เห็นลงไปเลยอ่ะ
ในตึกใหญ่อ่ะ
ลุงจะขับรถไปยิง
อยู่บนหลังคาตึกเลย
หารถก่อนเดี๋ยวหารถก่อน
Watch out!
โอ้ยโหเต็มเมืองเลยดูดิ
เฮ้ยรถมันอยู่ไหนวะ
หล่นกันเป็นฝูงฝน
หารถอยู่เนี่ย
เป็นยังไงฝูงฝน
เจอละ
เจอมุกที่ขำมากด้วย มุกหนึ่ง
มุกอะไร
น้องเขาเล่นมุกลุง
จะไปช่วย มุกอะไรล่ะลุงก็ถามตั้งนาน
เขาบอกว่า เขาอ่ะเป็นลูกครึ่ง ก็อีสี่มันขัดอยู่นั่นแหละ
ลูกครึ่งอะไร
รอฟังอยู่เนี่ย
พูดก็ไม่พูดอีนี่ก็ขัดอยู่นั่นแหละ
ลูกครึ่งเลยเหรอลูกครึ่งอะไรอ่ะ
ใช่เขาเป็นลูกครึ่งเขาบอกว่าแม่เขาอ่ะเป็นกรีซ
แม่เป็นกีดเอ้าแล้วพ่ออ่ะ
ใช่ใช่ พ่อเหยียบตีนแม่ความ น้องเขาฝากมาเล่น
แม่ก็เลยกรีด
แม่เลยกรี๊ดไงลุง
ทีหลังอย่าเล่นอีกนะ เข้าใจปะ
พ่อก็บอกน้องอย่างนี้แหละ
ทีหลังอย่าเล่นอีกนะ
อุ้ยเขายิงฉัน
เดี๋ยวรู้เอ้ยโหลืมกดเอฟเฟกต์ก่อนทุกคนแป๊บนึงช่องเราต้องมีเอฟเฟกต์ด้วย
อุ้ย ยิงโดนได้ไงวะ
กดเอฟเฟกต์ก่อน เอาใหม่
น็อก
นี่ไงสมหน้า
ได้ปะเนี่ยเล่นใหม่ได้ปะเนี่ย ที่ลุงลืมกดเอฟเฟกต์ในช่อง <laughs>
น้องเขาฝากมาเล่น
ไปไหนแล้วอ่ะมอน ไม่เห็นมีเลย <coughs>
มีคนว่าจะได้ไปช่วยลุงมีมอไซค์
มี
มีเต็มเลย
โอเคเดี๋ยวขับไป ได้ของแล้ว
ได้ยินเสียงจากบ้านไหน
ลุงกำลังจะไปช่วยทุกคน เอฟเฟกต์อยู่ในเอฟเฟกต์
ขอสนเขียวหน่อย
เขาไปไหนวะจ๊ะ
แมงกะไซแมงกะไซ เฮ้ยได้ไงวิ่งอยู่ข้างหน้าคนตรงนี้ตรงนี้
ก็ลุงบอกแล้วว่าคน
อ๋อวนนี่ลุง ต้องจอดก็ได้
เจ็บเจ็บ โดนไป2-3 เม็ด
เฮ้ยเขาโดนบอทยิง
ใครโดนบอดยิงวะจ่า
เขาโดนบอทยิง
มีคนบอดยิงนะจ่า นั่นไงลุงบอกแล้วว่าอยู่ตรงนี้
เฮ้ย ไงตรงนี้น็อกไปแล้วหนึ่ง
Marked a location.
บ้านนี้บ้านมาร์คบ้านมาร์คบ้านมาร์ค
โอเคกำลังไปช่วยเพื่อน
เฮ้ยมันซ้ำฉันเยอะเออเรียบร้อยเลย
ก็ลุงบอกแล้วมันต้องอยู่ในตึกเห็นปะล่ะ
ไอตัวยิง ตัวยิงเพื่อนอ่ะน็อกแล้วตัวยิงเพื่อนอ่ะน็อกแล้วพอโดนในตึกนี่เลย
ลงไปชุบเพื่อนก่อนลุง
กำลังไปเลย
ตึกอยู่ตึกน้ำตาลนะลุง
Okay.
สองคนเลย คือ ลุงแนบตึก เนี่ยอยู่บนหัวลุงเลย
ลุงล้างแค้นให้พลอยด้วยมีระเบิดไหม
ไม่มีเลย
ดึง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 ดึ
ใครหยอดระเบิดอ่ะ
Watch out!
ง
โอ้ เพื่อนยิงให้ แล้วชั้นสอง
Watch out! Watch out!
โอ้เต็มเต็ม
โดนอะไรยิงอ่ะ
โดนระเบิดตัวเอง
บนหัวเต็มเลยจ้ะ
Watch out!
โหขึ้นยากเลย ซ้ายขวา
เนี่ยหน้าต่างบันได จ่าระวังข้างบนส่องมานะ เขาดักไฟดัก ลุงดูข้างบนส่องอยู่จ่าโยนระเบิดไปเลย ส่องให้ ขึ้นคอบันไดอ่ะ
ไม่โดนระเบิดหมดแล้ววะ
มันมีห้องเยอะอะข้างบนอะ
ตัวอยู่ไหนวะ
ไอ้นี่แหละมันเอา UMP ตอดพอทีละเม็ดแต่ นั่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะ
<laughs> ยูพีตอด
เลยลุง
What the fuck was that?
อีบ้าหันไปช่วยเพื่อนไง
ก็ตี้นี้แหละที่ยิงรถลุงที่ลุงบอกอ่ะก็ลุงบอกแล้วว่าอาจจะอยู่ในตึก
เพื่อนโดนยูซี่ลูด
I'm really sorry.
Okay.
ไปไหมเพื่อนนายเก็บชุดเราไป
จ่ายยิงใครอ่ะ
ยิงบอท
สวมต่อเดี๋ยวนี้เลย พูดดิ พูดหมดเลยเลยเกลือ3 ครั้ง
พูดสิ
เอ้ยมีรถจอดด้านซ้ายดาเซียไม่รู้ของใคร
I'm really sorry.
น้ำมันเยอะเปล่าดูสิ
โอ้นายไม่พูดกับเราเลยอย่าเบอร์ตี
เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังนะเพื่อน เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟัง
เฮ้ยบนเขามีคน
อบเนยเลยกลัว
ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
เลยกลัว
มีคนวิ่งอยู่
มันมีคนอยู่
Watch out!
หลังหินหลังหิน
เตรียมตัวอยู่
โอ้ยในบ้านก็มี
โอ้โหคุณหก
ว้า
จ่าทำไร
จอดอยู่ลงหน้าบ้านลง โอ้โหไม่เปลี่ยนสักอันเลย
ไม่มองไม่เห็นว่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยน scope อะ scope มันไม่มี กุ้งอบเนยเลยกลัว
ผิดตั้งแต่โนย <laughs> ต้องอบโนย
กุ้งอบเนยโรยเกลือ
พูดเร็วๆ
กุ้งอบเนยเลยกลัว
โค้ดความไวเหรอ
ทำไมมันต้องออกกลัว
มันดูตรงไหนอ่ะโค้ดความไวอ่ะ
กุ้งอบเนยเลยกลัว
What the fuck was that?
กลัวทำไมใครจะกลัว
ลุงไม่ได้แกล้งนะเว้ยทำไมมันต้องออกงั้นอ่ะ
กุ้งอบเนยเลยกลัว
ไปด้วยนะอีกคนนึง
จ่าลองไม่แกล้ง
กุ้งอบ
อ่ะ
จ่าห้ามแกล้งนะ
เนยเลยเกลือ
Oh no.
โรย
เลย
กุ้ง
เกลือ
คืออะไรโรยโรยต้องโรย
กุ้งอบเนย
ลิ้นเป็นอะไรกันอะ โรยอีกแยะ
กุ้งอบเนยเลยกลัว
รุ่งไม่มีรอเรือกุ้ง
โรยเกลือ
กุ้งอบเนยโรยเกลือ
โรย เออพูดตามสิอ่ะพูด
เออ
กรุ้งอบเนยเลยกลัว อ้าวทำไม
เลยกลัวอะไรใครเขากลัวเลยกลัวอะไร
รอเรือมัน
กุ้งอบเนยโรยเกลือ
<laughs> กุ้งอบเนยเลยกลัว
หมูอบเกลือโรยงา
เลยกลัวอย่างเงี้ยโรยงาอีกเหรอ
กุ้งอบเนยเลย
หุง เอาอันนี้เอาอันนี้
กุ้งอบเนยโรยเกลือ
ลุง หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หุนอุ่มตุ๋มต้มนึ่ง
<laughs> หุน
หุนอุ่มตุ๋มต้มนึ่ง
หุนอุ่มตุ้นต้มนึ่ง หุงอุ่นตุ๋มต้มนึ่ง
น่าจ่ายังตุ๋นเลยอ่ะ
หุงอุ่นหุงตุ้มนึ่ง
ตุ๋นตุ๋นจ่าต้องพูดตุ๋น
ตุ้มใครมีตุ้มด้วยเหรอ
ตุ๋น
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ต้มนึ่ง
กุ้งอบเนยเลย
กุ้งอบเกลือ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถ้าจะไปสั่งในร้านอาหารแล้วพูดยังไงอ่ะ
ก็พูดอย่างนี้แหละ
แม่ค้าค่ะเอากุ้งอบเนยโรยเกลือค่ะเราพูดได้อ่ะพอพูดได้อ่ะ
<laughs>
ออยมันเก๊กว่ะมันทำเป็นพูดว่ะมี
ขอ
Supplies.
คนโอเค
เธ อสั่งกุ้งอบเนยให้เราหน่อยเราไม่กล้าพูด
โอเคตามเพื่อนเจอคน
ไข่ดาวบอก ป้าคะ
กุ้งอบเนยโรยเกลือโรยเกลือ
เอากะเพราไข่ไก่ดาวค่ะ
Watch out!
เอาจานอุ้ยแท็กซี่
เอาเลยลุง
เลี้ยวจอดตรงนี้ก่อนแล้วกัน
โอ้จอด แตกแน่นอนรถคันนี้
จ่าลูกระเบิดไปทางรถ อ้าวตายหมดเลยว่ะ
ว้าวเก็บเสียครับนอนๆ
สวยมากจ้า บุ้ม ข้างหลังมีคนยิงจ้า
เฮ้ยเพื่อนโดนลมยิงอยู่
ใหญ่
เพื่อนวิ่งขี้แตกเลย
ขับรถไปดีกว่า
ช่วยเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวอ้อมซ้ายไปให้เพื่อน
อยู่ประมาณทาง 290 285อยู่เนินเขาข้างหน้าเพื่อนเลย
Watch out!
น่าจะอยู่หลังต้นไม้หรอ
อยู่เนินอยู่เนินลุงอยู่เนินมันวิ่งขึ้นเนินไปซ้ายทางซ้ายอ่ะ
Marked a location.
เอ้า
นั่นแหละ
เหยียบคนว่ะ
โอ้นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้เจ็บมาก
โอ้ฝั่งนี้ก็มีจ่าเฮ้ยทำไมคนมันนอนเยอะจัง
นั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้เจองูอีกแล้วงูเจองูใหญ่ตายตลอดเลยเนี่ย
สงสัยง่วง
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ย
เหี้ยเหยียบ
อ้าวเหยียบไม่ตาย
โอ้ทำไมปืนมันดีดขนาดนี้ล่ะเวลาส่องบนรถอะ
ปืนเขย่า
ยายยายกินลำไย
มันแล้วไม่คิดจะลุกไปยิงมันเหรอ
ยาย เออ
บัก
เอารถผสมพันธุ์กันเลย
รถบักอะจ้ะ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
วันนี้เก่าแล้ว
ไหนพูดสิเออเก่ามาก
Marked a location.
สำลี สำลีไข่หอยสำรวย
โอ้ย
ใครนอน
มีคน
ไข่
วะน่ะมีคนนอนเหรอ
หมอบมีคนหมอบ
เงียบเลยอาจารย์ยิงไปเลยรถบัก ไม่มีเลย ไม่เห็นมีเลย
ลุง
ไหนอะจ่า
หมึก
เฮ้ย
หกรถมุก
มันไม่เรียกว่าจ่าเหยียบไม่มี
อันนี้ยากจังวะ
2,000 years later.
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หีดอันนี้ ง่าย
แก้ฟิตแก้
ไม่มีรถมา เพื่อน
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ย
อุ้ย
คนนี่รถใครจอดอยู่
อุ้ย
ลุงทำไมจ่าอะไร
ตรงนี้อ่ะ
ลุ
อ่ะ
งพูดอะไรอีสมศรีพูดอะไรอะลุงได้ยินป่ะ
หึ อะไร
เอออะไรเมื่อกี้จ่าพูดอะไรเนี่ย
อุ้ยพูดจาอะไรอะ
อ๋อนี่มีรถจอดอยู่ตรงนี้ไง
Watch out!
มันเปลี่ยนเรื่องลุงมันเปลี่ยนเรื่องมันเปลี่ยนเรื่องมันโอ้พูดเต็มหูเลยเมื่อกี้
จ่าพูดอะไรเนี่ย
มีรถจอดนี่ไง
จบแล้วโอ้ลุง
ได้เลยจ่าลุงกำลังขับไป
เปลี่ยนชื่อ
<laughs>
stream เป็น18+แล้วอีตีพูดไม่เพราะ
อะไร
เนี่ยเราต้องขยี้
อะไรสิ
มันพูด
เฮ้ย
เต็มหูเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวลุงอ้อมไปจ้ะ
เอา คนเกาหลีเอ้ยลุงเดี๋ยวมีเยอะมีเยอะเยอะมากในบ้านเนี่ย เต็มเลย
Watch out!
แล้วเราไม่อ้อมไป
กล้วยตานีไปเหี่ยว
จ่าไม่ได้ยิงจ่าไม่ได้ยิงจ่าไม่ได้ยิงตัวนั้น คนละตี้มั้ง
แท็กซี่กลับมาก่อนโคลตี้
กลับมาก่อน ในบ้านน่ะเต็มเลย
สี่ครึ่งแล้ว
เต็มบ้านเลย
เนี่ยไปจอดแล้วโยนระเบิดที่ในบ้าน
บริษัทกำจัดจำกัดมหาชน
เอ๊ะใครมันยิงอ๋ออยู่บนเสาตัวหนึ่ง อุ้ยขยับหัวพอดีเลย
บ้านขวายิงมาจ้ะ โคลตี้กัน
ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาล
เบอร์สี่อยู่บนเขาข้างหลังมาจ้ะ
เฮ้ย ใครยิงมาอีกเนี่ย
ข้างหลังโบซิ่ง
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะอะไรวะเนี่ย เด็กเล่นเหล็กดัด
ไหนอะ
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน รถอะไรมาข้างหลัง
กินชั้นมันทั้งวันมันทั้งคืน
เขาสโมกจะเข้าบ้านเห็ด
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
ขับรถไปฆ่าเลยดีกว่าลงตัวเดียวตัดไฟตั้งแต่ต้นลมดีกว่าเรา สโมกลูกขวา
บริหารปาก
วิ่งลงไปข้างล่าง นี่ไงวิ่งอยู่ โอ้เจ็บอยู่วนลุงวนลุงต้องวน
โยโย่ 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 สวย เดี๋ยวลุงเอาโมซินก่อนตรงนี้มันสึกจะไม่พอ ไปที่แล้วโยนระเบิดเอา ที่แล้วโยนระเบิดเอาโยนไป ขวา MK
บนเสายังอยู่
โอเคขึ้นใต้เนินก่อน MK
อาริกาโตไม่ทันได้โยนระเบิดเลย ไปทีหนึ่ง
โกเม โอ้มัน บักอะไรวะเนี่ย ไปบันไดเขาวิ่งไปฝั่งนู้นแล้ว
ไฟเยอะใครปาไฟไม่เข้ารู
ไม่เขาโยนฝั่งนั้น ลุงไม่มีไฟ
ปลา
โยนเนี่ยดัก
ปลาอะไรเนี่ยปลาไม่เข้าเลยใครปลาเนี่ย
เฮ้ยจ่าเห็นตึกขวาปะ ที่บ้านขวา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยบ้านขวาเนาะ เฮ้ยโดด
ว้ายมันหย่อนระเบิดว่ะจ่าต้องเติมยาก่อนว่ะ
อุ้ย ยิงข้างบนยาก
อุ้ย
ข้างบน MK จ้ะที่จ่ายยิงมา MK14
อุ้ย
อ้าวระเบิดโยนตัวเองตาย
What the fuck was that?
สงสัยตื่นเต้ว
เฮ้ยเพื่อนขึ้นไปแล้วนี่หว่าเพื่อนระวังระเบิด เราขึ้นไปด้วย ไม่มันอยู่บ้านไอ้นี่ดิบ้านเหตุเลย อยู่บ้านเหตุมันอยู่บ้านเหตุ มันย้ายไปบ้านเหตุไง ยิงตัวไกลว่ะตัวที่ระเบิดน้องตัวเอง มันบั๊กปะวะ เล่นได้เรื่อยๆนะจ๊ะตรงเนี้ย ดูให้ MK ข้างบน ตายเลยเหรอ MK อ่ะ
น็อกน็อก
Watch out!
โอ้พลาดว่ะเมื่อกี้ไม่โดน โดนไปนัดเดียว
เหลือตัวเดียวแล้วอ๋อไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ตัว
Marked a location. Marked a
บ้าเหลือ
เดียวเนี่ย
location.
ตั้งสอง มันวิ่งไปสองคนเลย ลงไปหาเราจ้ะ ข้างในน็อก จ้ะ
Watch out!
หินน็อกเหรอ
ตัวหินตัวหินหินเมื่อกี้น็อก
Watch out!
เหลือตัวต้นไม้คนนึงแต่อีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหน
ไอ้ตัวต้นไม้ตัวต้นไม้น็อกไม่ใช่ตัวหิน ไอ้อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Marked a
อ้าว
เย
location.
กินไก่แล้
้กินไก่แล้ว
ว กินไก
ปิ้ว่ เย้
กี่โมงแล้วเนี่ย เล่นอีกปะเนี่ยจ้ะ